ใหม่ทั้งชุด แถม
구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้จะมาอัปเดตของเล่นใหม่ในครัวนะคะ ปีนี้ก็เสียพร้อมๆกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สหรือว่าไมโครเวฟแล้วก็กระดิ่งหน้าบ้านนะคะ เสียหมดทั้ง3อย่างเลยต้องเปลี่ยนเป็นชุดเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เครื่องนี้ก็เป็นกระดิ่งที่ติดหน้าบ้านนะคะ ก็ต้องซื้อใหม่แกะอันเก่าออกนะคะ เราทำเองไม่เป็นก็ต้องจ้างช่างมาทำให้นะคะ ที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ อยู่เกาหลีคนที่มีฝีมือนะคะ หาเงินง่ายค่ะ ทำแป๊บๆเดียวก็ได้แล้ว 3,000 4,000 นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำไม่เป็นก็ต้องจ้างให้เขามาติดตั้งให้นะคะ
세 번째, 세 번째.
ส่วนแก๊สหุงต้ม เตาแก๊สเราก็เปลี่ยนเป็นเตาแก๊สไฟฟ้านะคะ แทนแก๊สหุงต้มค่ะ เพราะว่าบ้านเรามันเป็นห้องมิดชิดค่ะ อากาศไม่ค่อยปลอดโปร่งนะคะ ใช้แก๊สเวลานานๆทำอาหารมันก็จะมีกลิ่นแก๊สมาทำให้เสียสุขภาพนะคะ เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบไฟฟ้าค่ะ ก็มีดีอยู่ที่ว่ามันไร้กลิ่นไร้ควันนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาได้ด้วยนะคะ
จ้ะ
สะดวกสบายที่ปลายนิ้วเลยค่ะ
ขาดละอุณหภูมิ
ได้ของใหม่ยังทำไม่ค่อยคล่องนะคะ ก็ต้องเรียนรู้ไป
ใช้ไฟแรง
แล้วก็แก๊สทุกวันนี้ก็ขึ้นราคานะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นไฟฟ้าแทนจะได้หมดปัญหาในการโทรสั่งแก๊สได้เลยค่ะ ใช้ไฟฟ้านี่ก็สะดวกสบาย ถ้าไฟฟ้าไม่ดับก็ไม่มีปัญหานะคะ
เมื่ออุ่นเฉยๆนะคะ
สำหรับไมโครเวฟก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรพิเศษค่ะ เขาก็มีของแถมมาให้โดย
ใหม่ทั้งชุด
เตาไฟฟ้า1อันนะคะ น่ารักน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก่อนจากกันก็ขอกำลังใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เล็กๆนะ